สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะในเดือนกันยายน 2564 กับคลิปการพยากรณ์ดวงแบบภาพรวม คลิปนี้จะเป็นสำหรับท่านที่เกิดราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ลัคนากันย์สามารถชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณคุณกันก่อนเลยนะคะที่ติดตามชมกันมาทุกเดือนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คอมเมนต์ดีๆที่ส่งกลับมาให้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกัน การพยากรณ์ในคลิปของเรานะคะจะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งเนาะ เพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีฐานดวงที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสามารถจะนำประโยชน์จากการฟังคลิปนี้ เอาไปวางแผนหรือว่าเอาไปปรับใช้กันได้ก็จะยินดีอย่างมากเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์เข้ามาพยากรณ์ด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะแยกคลิปเอาเป็นต่างหากเรื่องของความรักเน้นๆให้เลยนะคะ เอาละเข้าเรื่อง <laughs> เข้าเรื่องนะคะไม่เสียเวลาแล้วละมาดูกันว่าในเดือนกันยายนนี้ อุ้ยเดือนเกิดเลยเนาะเดือนเกิดใช่เดือนเกิดจริงๆในเดือนเกิดของคุณกันเนี่ยจะมีแนวโน้มอะไรที่พอเป็นประโยชน์มาบอกกับคุณกันกันบ้างนะคะ ภาพรวมคุณกันจ๋าที่ไม่ใช่ไพ่ตัวเราเนี่ยนะคะภาพรวมไพ่อื่นๆเนี่ย ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะมันไม่ได้เห็นมีเรื่องราวใหญ่โตมากที่ว่าถึงขั้นที่ว่าเราจะเอาตัวไม่รอดหรือว่าเราจะมี ความทุกข์มากๆหนักๆเนี่ยไม่เจอไม่เห็นนะคะประเด็นเดียว The Moon เข้ามาเป็นตัวเองแบบนี้เนี่ย ช่วงนี้คุณกัน เสพข่าวลบๆบ่อยๆอยู่หรือเปล่าคะ The Moon เข้ามาเป็นตัวเองเนี่ยมันจะหมายถึงว่าความวิตกกังวลความกลัวหรือว่าความ ห่วงอะไรก็ตามนะคะเอาเป็นว่ามันเห็นอารมณ์ลบๆมากหน่อยถ้าเกิดว่าตัวคุณกันเองนะคะช่วงนี้ชอบเสพข่าวที่มันลบๆหรือว่าเสพข่าวที่มันเป็นดราม่ามากๆเนี่ย อาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกเลยนะในเดือนนี้ไม่ค่อยสวยนะคะระวังมันจะไปกระแทกเรื่องของสุขภาพได้โดยเฉพาะสุขภาพใจของเรานี่แหละห้าถ้วยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกนึกคิดความรู้สึกนึกคิดแบบนี้นะคะมันก็ตอกย้ำเนาะมันก็เป็นเรื่องรูปถ้วยแบบนี้นะคะอารมณ์ค่ะอารมณ์ของเรามันก็ไม่ค่อยจะเสถียรสักเท่าไหร่เลยเพราะฉะนั้นคุณกันจ๋าภายนอกน่ะมันไม่ได้เห็นเป็นปัญหาอะไรถึงขั้นที่ว่า ร้ายแรงมากๆนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ ลดการเสพข่าวที่ดูมันแรงๆหรือว่าเป็นเสพข่าวลบๆไปบ้าง เนี่ยคุณมีคิงไม้เข้ามาควีนไม้เข้ามาแบบนี้ค่ะ ความสามารถของคุณหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆอ่ะ คุณเป็นคนมีความสามารถดีมากๆอยู่แล้ว แต่แค่เดือนนี้แหละที่อารมณ์ของคุณดูมันดิ่งมากเกินไปนิดนึงเนาะ Chariot เข้ามาอยู่ข้างๆนะคะ มันเห็นมีการได้ปรับเปลี่ยนไปนะ แล้วปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นจะได้ซ้ำไปอย่างที่บอกแหละว่า คิงไม้เข้ามา คิงไม้เนี่ยอะไรต่างๆมันก็มีความสว่าง มันมีความ เบาสบายภายนอกนะภายนอกแต่ตัวคุณเองนี่แหละค่ะอาจจะต้องปรับนิดนึงนะ คุณกันบางท่านอาจจะเพิ่งได้เริ่มทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าก่อนหน้านี้ มันเห็นการได้เริ่มต้นเข้ามา2ใบเลยนะคะ1ไม้บางท่านก็มีการได้ปรับเปลี่ยนเรื่องงานหรือเปล่า หรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆเข้ามา1ถ้วย1ถ้วยก็ด้วยเช่นกันนะคะ การที่เราได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความชอบอยู่ในตัวนั้นอยู่ในตัวของมันนะคะ แล้วก็ทำให้จิตใจของเรามันชุ่มชื่นขึ้นมาบ้างแหละ แต่ในเดือนนี้สิคุณกันจ๋าเตือนเลยเนาะเตือนเลยนะคะ เนี่ยดึงตัวเองขึ้นมาก่อน โดยเฉพาะหากท่านใดที่สุขภาพไม่ค่อยดีในเรื่องของจิตใจนะคะ อันนี้บางท่านเนาะย้ำนะคะ ถ้าเกิดว่ามีประเด็นเรื่องของโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว หรือว่า เรื่องของอารมณ์จิตใจของเรามันไม่ค่อยเสถียรอยู่แล้วเนี่ย เดือนนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เสพเฉพาะข่าวดีๆ ข่าวอะไรที่มันเป็นจะโล่งใจมีความสว่างเข้ามาบ้างเนาะเดี๋ยวมันจะดิ่งมากจนเกินไปนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเนาะที่คุณได้เริ่มเนี่ยหรือว่าเป็นความสัมพันธ์กับคนก็ได้กับเพื่อนใดๆภาพรวม ในเดือนนี้เนี่ยมองว่าอะไรต่างๆมันอาจจะมีประเด็นมีการ ต้องหยุดพักหรือว่าชะงักอะไรนิดๆหน่อยๆย้ำใช้คำว่านิดๆหน่อยๆนะคะ5ไม้5ไม้เนี่ยมันคือการปะทะกันก็ได้หรือว่าการหาข้อตกลงร่วมกัน5ถ้วยเข้ามาข้อตกลงนี้มันอาจจะเป็นบางเรื่องที่ทำให้ตัวคุณมันมีความทุกข์เพิ่มเข้ามาถึงบอกไงคะว่าตัวเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดิ่งอยู่แล้วเนาะแล้วเราไม่ได้มีกระจิตกระใจในการต่อสู้กับเรื่องราวภายนอกแค่นิดเดียวอีกแค่กระทบนิดเดียวจริงๆเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่ามันเป็นไพ่ใบเล็กเนี่ยไอ้5ไม้กับ5ถ้วยเนี่ยค่ะมันเป็นไพ่ใบเล็กกระแทกอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ดิ่งอยู่แล้วนะ คุณจัดการมันได้อย่างดีมากๆเพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับมาก่อนนะ เรื่องของอารมณ์ค่ะต้องดูแลตัวเองแล้วเนาะถึงบอกไปว่าที่เราได้เริ่มต้นตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก่อนหน้านี้มันมีอะไรนี่เล็กๆน้อยๆเข้ามาทำให้เรารู้สึกเราต้องหยุดก่อน4เหรียญเป็นใบสรุปสุดท้ายแบบนี้นะคะมันเป็นการหยุดก่อนหยุดนิ่งนิ่งเพื่อมองว่าเราจะหาทางออกได้อย่างไรหรือสิ่งที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่า ด้วยความที่เอาธาตุดินของตัวคุณกันมาทายเนี่ยคุณเป็นคนมีความอดทนสูงมากเลยกับการที่จะหาทางออกหรือว่าจะรับมือกับอะไรบางอย่างอดทนอดทน แต่ ในเดือนนี้เนี่ย คืออย่างที่บอกแหละเอาจริงๆมันเห็นทางออกมันเห็นทางออกแต่ตัวคุณอาจจะทำให้มันแบบขุ่นมัว คือด้วยสภาพจิตใจของเรามันไม่ค่อยดีนะคะมันก็มองไม่เห็นทางออกก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไพ่ก็เตือนแล้วนะคุณกันจ๋าค่อยๆดูแลอารมณ์ค่อยๆดูแลสุขภาพใจของเราให้เบิกบานอยู่ตลอดโอเคมันอาจจะทำยากด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแต่อย่าปล่อยให้มันดิ่งรู้เท่าทันอารมณ์ของเราอย่าปล่อยให้มันดิ่งอะไรก็ตามที่มันมากระแทกเราคุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนเนาะเข้าเรื่องงาน ประจำในเดือนนี้นะคะ ก็ ต้องยอมรับว่าเรื่องของงานประจำพอเจอ5ไม้เข้ามานะคะมันก็จะต้องมีการขัดแย้งเนาะในเรื่องในองค์กรกันก็ได้หรือว่ามีการเบื่อหน่ายเซ็งกับงานที่เราได้ทำอยู่แบบนี้ชาริออตเข้ามาอยากย้ายหรือเปล่าคะ The Fool เนี่ยบางท่านไม่ได้อยากย้ายแต่อยากออกไปเลย คือไม่อยากอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์หรือว่าความวุ่นวายยุ่งเหยิงอย่างที่เราได้ประสบอยู่เนี่ยไม่อยากอยู่แล้วอยากได้รับอิสระแล้วบางท่านก็ไม่ได้อยากจะทำงานประจำและอยากจะไปเป็นงานอิสระมีฟรีแลนซ์ไปทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นทำของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันในเดือนนี้นะคะถ้ามันมีความขุ่นมัวอะไรอยู่แล้วเนี่ยกลับมารักษาอารมณ์ของตัวเองก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆหาทางออกว่าไอ้สิ่งที่เราเจออยู่จริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราเจออยู่จริงๆหรือมันเป็นตัวเราด้วยที่อารมณ์จิตใจของเรามันขุ่นอยู่แล้วพอเจออะไรนิดอะไรหน่อยเราก็เหมือนกับมันเพิ่มความขุ่นให้กับตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าสี่เหรียญเป็นไพ่ใบสรุปแบบนี้นะคะคือก็ยังเห็นว่าคุณยังนั่งอยู่ถึงแม้ว่าคุณอยากจะไปคุณอยากจะออกคุณอยากจะละทิ้งเนี่ยแต่บางครั้งมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไปไม่ได้ตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อนไหมแต่การอยู่แบบนี้อย่างไรไม่ให้จิตเราดิ่งไม่ให้เรามีความทุกข์มันมีความเครียดมากจนเกินไป ก็เลยอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่า ให้รู้ทันอารมณ์ของตัวเองแล้วก็ ลดเสพข่าวที่มันลบๆหรือว่าเสพข่าวที่มันดราม่าทั้งหลายแหละอันนี้จะช่วยได้มากเลยค่ะ ควีนไม้คุณมีคนช่วยนะผู้หญิงนะคะจะเป็นคนในครอบครัวเราก็ได้นะเป็นผู้ใหญ่ในครอบครัวเราก็ได้หรือไม่ก็เป็นหัวหน้างานก็ได้เป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้แต่ต้องอายุมากกว่าแล้วก็เป็นสุภาพสตรีเนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ แต่ก่อนที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ถ้าจิตเรามันดิ่งมากๆแบบนี้ แล้วเราไม่ยอมเปิดรับเปิดกว้างให้มันแสงสว่างเข้ามาหาเรา ใครก็ช่วยเหลือคุณไม่ได้นะ เพราะฉะนั้น <laughs> ย้ำ ลดการเสพข่าวลบๆนิดนึงนะคะ ช่วยได้แน่นอน แต่มันมีงานที่ยังคงดีอยู่ ไม่ได้มีการเบื่อ ไม่ได้มีการเซ็งใดๆทั้งสิ้น คือเรื่องงานที่คุณจะทำงานที่มันเป็นกะก็ได้นะ หรือไม่ก็ ช่วงเวลาที่มันไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขานั่นแหละค่ะ ชาวบ้านก็ทำกลางวัน เราก็ทำกลางคืน แล้วมันเป็นงานที่มันเกี่ยวข้องกับการที่จะต้องใช้จินตนาการเยอะๆ การคิดสร้างสรรค์ อะไรที่มันจะต้องเอาอารมณ์กระโดดเข้าไปในเรื่องเนื้องานของเราอะได้หมด โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการบันเทิงก็ได้ The Fool นะคะ การบันเทิงก็ได้ หรือไม่ก็เป็นแต่งเพลง แต่ง หนังสือ เขียนหนังสือ นิยาย ทุกอย่างสิ่งที่มันจะต้องใช้อารมณ์ร่วมในการทำงาน สวยงามเหลือเกิน สวยงามมากในเดือนนี้ ดี <laughs> ต่อมา งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่าเป็นการต่างประเทศ ชาริออตเข้ามานะคะ ตัวเราอาจจะเป็นคนที่ทำงาน คือไม่ได้ตัวเราไม่ได้ย้ายไปไหนหรอกค่ะ แต่ว่าเนื้องานของเราเนี่ยเกี่ยวข้องกับรถหรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางการขนส่ง อะไรประมาณนี้ มองว่าในเดือนนี้อาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามาติดขัดบ้าง แต่ภาพรวมคุณยังเอาอยู่ คุณยังเอาอยู่แน่ๆ อันนี้ก็ตัดไปไม่ใช่เรื่องประเด็นใหญ่ๆเนาะ แต่มันก็จะถ้าเกิดว่ามันเป็นงานอื่นๆนอกเหนือจากนี้ที่พูดไปนะคะ มันก็อาจจะต้องเนี่ยห้าไม้มันก็มีความชุลมุนชุลเกกับในองค์กรที่เราอยู่หรือว่ากลุ่มคนที่เราอยู่กันได้บ้าง แต่ดูแล้วคุณก็ไม่ค่อยอยากจะเอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องหรอกค่ะ คุณก็ดึงตัวเองออกมา คุณก็ชิลๆมาก อันนี้ดี <laughs> บอกก่อนเลยถ้าเกิดว่าชาวบ้านเขาตีกันนะคะ ในองค์กรหรือว่ามันมีเรื่องขัดแย้งอะไรนะ ดึงตัวเองออกมาเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ย ทำตัวให้อยู่เหนือปัญหาเขาไว้ ยังไงคุณก็รอดค่ะ แต่ถ้าคุณเข้าไปร่วมวงกับเขาห้าไม้ร่วมกับไปตีกับเขาโน่นนี่นั่น ห้าถ้วย ไม่คุ้มเสียค่ะ ไม่คุ้มเสียแน่นอน เพราะว่าคนโดยส่วนใหญ่เขาจะละทิ้งละหนีเราออกไป แล้วก็จะปล่อยให้เราโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ดี เพราะฉะนั้นโดดเดี่ยวก่อนก็ดีนะคะ เอาตัวออกมาก่อนก็จะดีมากอย่างน้อยเนี่ย มันเป็นการช่วยทำให้สภาพอารมณ์ของคุณมันไม่ขุ่นมัวมากไปกว่าเดิมเนาะ ส่วนเรื่องหัวหน้าล่ะในเดือนนี้ถ้าคุณมีหัวหน้าเป็นผู้หญิงดียังคงช่วยเหลือคุณดี ยังคงอุปการะ ยังคงเห็นค่าของคุณได้ดี แต่ถ้าเป็นผู้ชายล่ะในเดือนนี้ ถ้าหัวหน้าเป็นผู้ชายก็อาจจะมีบ้างแรงกดดันเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเขาเก่ง เขาเก่งมาก ธาตุไฟเข้ามานะคะ ถ้าหัวหน้าของเราเป็นลักษณะที่ว่าทำอะไรเร็ว แล้วก็เป็นคนเก่งทำอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วก็ชอบโยนงานมาให้เราเร็วๆแบบนี้ ถ้ามีลักษณะดังต่อไปเนี้ยในเดือนนี้ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆที่ว่างานมันชนกันเอาอันใหม่มาให้แล้วก็จะต้อง รีบเอาพออันเก่าเสร็จแล้วก็จะต้องเอาอันใหม่ คือมันจะมีความแบบเนี้ยประมาณหนึ่งขออนุญาตแนะนำว่านิ่งก่อน ทำตัวเป็นสี่ไม้สี่เหรียญแบบนี้ค่ะ เก็บคองอเข่าในทุกๆเรื่อง เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไปในเดือนนี้ คุณจะไม่อยู่แล้วในเดือนนี้ไม่ค่อยสวยค่ะ ถ้ามันจะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าจะไปในเดือนนี้ไม่แนะนำเนาะ เดี๋ยวจะนิ่งยาวเลยนะคะ อ้าวงานประจำผ่านไปนะคะ ต่อมาก็เป็นงานคนที่รองานใหม่ในเดือนนี้ เครียดนะ ถ้าเกิดว่าเป็น The Moon แบบนี้นะเครียดเหลือเกิน คือพยายามจะส่งใบสมัครก่อนแล้วไปขอความช่วยเหลือก่อนแล้วนู่นนี่นั่น มันเป็นตัวเองแบบนี้พอ The Moon เป็นตัวเองแบบนี้ก็ยังเห็นความเศร้าความเครียดอยู่มากมาย แต่จะบอกว่าความเศร้าความเครียดความทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ อารมณ์ที่มีประโยชน์กับคุณกันมากสักเท่าไหร่บอกเลยไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ มันจะยิ่งทำให้เราดิ่งลงไปเรื่อยๆ ในเดือนนี้คุณกันจ๋า5ไม้เข้ามา5ไม้เนี่ยมันแปลว่า การแข่งขัน การทดสอบ การสอบ การที่มี สัมภาษณ์ก็ได้สัมภาษณ์งานก็ได้นะคะ ลุยค่ะ ลุยเลยอะไรที่มันขุ่นมัวอะไรต่างๆเนาะอะไรที่มันผ่านไปแล้วจบไปแล้ว หรือว่าอะไรที่มันดูมันเป็นการเหนี่ยวรั้งอารมณ์ของเราเนี่ยถ้าจะเป็นไปได้สลับมันทิ้งค่ะ สลับมันทิ้งไปเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ดีกว่า บอกแล้วว่ามันไม่ได้มีประโยชน์เนาะเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะไปมีการได้เรียกสัมภาษณ์ได้มีการสอบมีการแข่งขันในเดือนนี้นะนี่คิงไม้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในเรื่องของการรองานใหม่คุณก็มีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกัน แต่อาจจะได้ข่าวก่อนเพราะว่าไพ่สรุปสุดท้ายเนี่ยมันยังนั่งอยู่ มันยังนั่งมันยังเก็บคองอเข่าแบบนี้อยู่นะคะ ก็อาจจะได้ข่าวเดือนนี้แล้วก็ไปได้เริ่มต้นเดือนหน้าเป็นไปได้เช่นเดียวกัน เหมาะเงยก่อน <laughs> เงยก่อนนะคะ อย่าก้มหน้าก้มตาคิดแต่เรื่องที่มันลบๆนะคะ ไม่มีประโยชน์คุณกันจ๋าชีวิตมันอาจจะต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆนะคะเรางานใหม่ผ่านไปโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับ รถก็ได้นะคะ ยานพาหนะก็ได้การขนส่งอะไรที่มันไม่ได้อยู่กับที่สวยงามอะไรที่ต้องใช้จินตนาการ ใช้ อารมณ์ในการทำงานหรือเวลาไม่ได้ตรงเป็นทำงานเป็นกะก็ได้เนาะเวลาที่มันไม่ได้ปกติเหมือนชาวบ้านเขาสวยหรือว่ามันเป็นงานจ็อบเล็กๆงานจ็อบเล็กๆสั้นๆเนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะได้สูงมากเลย และมีโอกาสที่จะได้ทำเลยก็ได้นะคะเช่นเราเหมือนกับว่าได้รับโปรเจกต์นี้มาทำเสร็จแล้วจบแล้วก็เริ่มใหม่อะไรแบบนี้อันนี้สวยงามสวยเลยสวยเลยแต่ถ้าเกิดว่ารองาน 100% ปกติธรรมดาทั่วไปเวลาปกติก็อาจจะได้แค่ข่าวก่อนในเดือนนี้เนาะต่อมารองานใหม่ไปแล้วก็จะต้องเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ในเดือนนี้ธุรกิจส่วนตัวก็ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าล่ะคะ1ถ้วย1ไม้กับ1ถ้วยเข้ามาแบบนี้เนี่ยเราเพิ่งได้เริ่มจัดการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมี สินค้าอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีการปรับแพ็กเกจอะไรใหม่ๆอะไรเข้ามาเนี่ยแล้วดูท่าทางมันจะไปไม่ค่อยได้ตามที่เราปรารถนาหรือว่าเราตั้งเป้าเอาไว้สักเท่าไหร่เพราะตัวตนเป็น The Moon มันมีความเครียดเข้ามาเนาะอะไรก็ตามที่มันได้เริ่ม ธุรกิจใหม่ๆก่อนหน้านี้ มันก็มีบางอย่างมาชะงักมันไปต่อกันไม่ได้แล้วต่อไปในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง The Fool เข้ามาแล้วคุณกันจ๋า The Fool เข้ามานะคะมันคือการได้เริ่มต้น ชีวิตใหม่ๆคือ ไอ้ที่ว่ามันมีความ ที่มันมีประเด็นหรือมันมีปัญหาอะไรที่มันไม่สามารถที่จะ ทำให้เราสว่างได้หรือว่ามันมีการหยุดชะงักบางอย่างเนี่ย เอาละในเดือนนี้มันก็ค่อยๆเปิดโล่งแล้วนะค่อยๆไปนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งผลีผลามแล้วกันในกรณีที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เริ่มต้นแต่เราจะมาได้เริ่มต้นในเดือนนี้ไม่ห้ามคุณกันจ๋าคุณเริ่มได้แต่สี่เหรียญ ต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะอะไรที่เราได้เริ่มต้นเราต้องศึกษาเราต้องเข้าใจในเนื้องานนั้นก่อนเราต้องเข้าใจในนู่นนี่นั่นฐานลูกค้าหรือว่าเราจะขายใครอะไรก็ตามแต่ศึกษานิดนึงเนาะอย่าเพิ่งผลีผลามนะคะก็มองว่าค่อยๆเจริญเติบโตไปได้มันมีโอกาสแต่ก็ทุกอย่างที่เราได้เริ่มต้นน่ะมันก็อาจจะก้าวแรกมักยากเสมอแต่มันไม่ได้ยากถึงขั้นที่ว่าคุณจะจัดการมันไปไม่ได้ห้าไม้ ห้าไม้นะคะข้อดีของเขาก็มีนะถ้าเรามีธุรกิจส่วนตัวแล้วเราเรียนรู้อะไรมันดีแล้วเราตั้งรับอะไรดีแล้วเนี่ย ลูกค้านะลูกค้าจะเข้ามาแบบวุ่นวายมากๆเลยนะ <laughs> วุ่นวายถึงขั้นที่ว่าคุณจะจัดออเดอร์ไม่ถูกคุณจะจัดออเดอร์สลับกันไปหรือส่งช้าอะไรขนาดนั้นเลยนะ ข้อดีเขามีนะคะแต่ประเด็นสำคัญ keyword ของมันเลยคือว่าการที่คุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณต้องศึกษาก่อนศึกษาหาความรู้ก่อนแล้วเราเรียนรู้ว่าโอเคเราจะเจอปัญหาหน้างานแบบนี้มันจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีเนาะรอ ไม่ใช่รอสิ <laughs> ธุรกิจส่วนตัวจะมีประมาณนี้อะไรที่มันสวยๆเลยก็เรื่องของรถค่ะเรื่องของรถเรื่องของยานพาหนะดีไม่ว่าจะเป็นอะไรรถก็ได้หรือว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับตัวรถหรือว่าไม่ได้อยู่กับที่นะคะเป็น ไปรษณีย์เป็นไปรษณีย์ก็ได้เนาะเป็นการส่งของอะไรประมาณนึงหรือ ธุรกิจของเราที่มันเกี่ยวข้องกับ ผลไม้ ผลไม้รากไม้อะไรทุกอย่างพืชพันธุ์การเกษตรก็มองว่ารวมได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเดือนนี้ก็โอเคนะ มันมีความสวยงามอยู่ธุรกิจแบบนี้นะคะ แต่ก็นิดนึงแหละอย่างที่บอกก็ต้องดูแลออเดอร์ <laughs> ดูแลลูกค้าหน่อยนะคะ แล้วก็การลงทุนก็อย่าผลีผลามเนาะสี่เหรียญแต่สี่เหรียญเนี่ยพอเวลามันอยู่ในตำแหน่งสรุปสุดท้ายแบบนี้ คุณก็ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงอะไรสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นคนรอบคอบอยู่แล้ว พอสมควรอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นอะไรที่มันน่ากลัวสักเท่าไหร่ ไอ้ที่เตือนเนี่ยเพราะว่าเจอ The Fool ค่ะ The Fool มันเหมือนกับการตัดสินใจอะไรที่มันฉับพลันไปนิดนึง พลาดไปเล็กๆน้อยๆ เท่านั้นเองเนาะ ธุรกิจส่วนตัวไปแล้วก็ต่อมา ธุรกิจส่วนตัวนะคะ อันนี้จะต้องรวมถึงอะไรที่ใช้จินตนาการของเรานะคะ จะเป็นศิลปะ ใช้อารมณ์สุนทรีใดๆก็ตาม อันนี้ก็มองว่าโอเค อันนี้ข้อดีก็มีเนาะโอเคคุณทำได้ดีเลยเนาะในเดือนนี้นะคะ ต่อมาก็จะต้องเป็นเรื่องของเงิน เงินในเดือนนี้ก็มีสี่เหรียญใบเดียวเอง คุณกันจ๋า ข้อดีคือว่า 1 คุณจะดูแลเรื่องเงินของคุณดีมากๆ มีการวางแผนอย่างดีอะไรที่มันฟุ่มเฟือย ไม่ใช้อะไรที่มันไม่ได้มีประโยชน์เท่ากับ เนื้อเงินจำนวนเงินอะไรประมาณเนี้ยเอาเป็นว่าคุณไม่ใช้จ่ายอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เลยในเดือนนี้ เงินก็ประคับประคองได้อย่างดี ขี้เหนียวมากเลยนะในเดือนนี้นะคะ โอเค มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากลัวกับสถานการณ์ภายนอก หรือว่ามันมีประเด็นอะไรที่ทำให้เราไม่กล้าใช้เงินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ไม่ได้ว่าขี้เหนียวเนาะ <laughs> ใช้เงินเป็นก็แล้วกันใช้เงินเป็นนะคะ ในเดือนนี้ยังใช้เงินเป็นอยู่นะ โอกาสที่คุณจะเสียเงิน มากๆเลย คำว่ามากเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับฐานดวงด้วยนะคะ ในเรื่องของอะไรสุขภาพค่ะ นี่ สุขภาพเท่านั้นแหละที่คุณจะต้องสูญเสียสตุ้งสตางค์ไป แต่ถ้าไม่อยากเสียตังค์นะ คุณกันจะต้องอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ ดึงหัวใจออกมาก่อนเนาะแล้วก็ไม่ติดกับอารมณ์ลบๆมากจนเกินไปไม่เสพข่าวลบๆดราม่าช่วยได้เยอะช่วยได้ดีมากๆนะคะ เรื่องเงินผ่านไปเนาะแล้วมีโชคลาภไหมล่ะ ไม่ได้เห็นว่าเป็นโชคลาภที่มาจากหุ้นหรือว่ามาจากหวยนะคะ แต่มันมีคนช่วย เห็นว่ามีคนช่วยควีนไม้ค่ะควีนไม้อยู่ในตำแหน่งของผู้ช่วยเหลือและมันติดกันหนึ่งถ้วยแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเงินก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องงานใหม่ๆก็ได้ถ้าเราอยากจะออกนะ กับใครกับเรื่องอะไรก็ตามแต่ผู้หญิงค่ะผู้หญิงลักษณะที่เป็นผู้หญิงเก่งทางด้านการงานทำงานเก่งมากๆมีความคล่องตัวสูงมากๆเนี่ยเขาช่วยเหลือคุณได้ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการเจรจาการติดต่อพวกสถาบันการเงินหรือว่ามันมีการกู้ยืมเนี่ยนะคะหรือว่ามีการ finance เรื่องรถอะไรแบบนี้ ก็ผู้หญิงก็สามารถจะช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกันเนาะเงินไปแล้วนะคะต่อมาก็จะต้องเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วล่ะสุขภาพคุณกันจ๋าในเดือนนี้เนี่ยตัวเองเป็น The Moon น่ะก็ย้ำไม่อยากจะพูดบ่อยเนาะเดี๋ยวจะรำคาญกันนะคะแต่เพื่อให้คุณกันเห็นความสำคัญกับสุขภาพของตัวเราให้มากขึ้นบางครั้งเราไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่เราเสพไปอ่ะ มันมีผลกระทบต่อจิตใจของเรามากแค่ไหนแต่จะบอกว่าทุกอย่างค่ะทุกอย่างที่มันผ่านหูผ่านตาเราอะกระทบอายตนะ <laughs> กระทบอายตนะของเราทุกอย่างมันมีผลต่อความรู้สึกมันมีผลต่อจิตใต้สำนึกของเราทุกอย่างแหละก็ต้องเลือกก็ต้องกรองนิดนึงเนาะเกรงว่าถ้ามันปล่อยไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะมีประเด็นเรื่องโรคซึมเศร้าหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนก็ได้หรือว่าเรื่องของอารมณ์ที่มันไม่ค่อยเสถียรเนี่ยเดี๋ยวมันจะตามมาทีหลังไม่คุ้มค่ะจริงๆไม่คุ้มเนาะมีอย่างเดียวอย่างที่ว่าไปนะคะแล้วก็อ้อเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นผู้หญิง เอาจริงๆเป็นผู้ชายก็ได้นะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนนะคะหรือไม่ก็บริเวณ อวัยวะ สืบพันธุ์อะไรประมาณนึงมดลูกนะคะผู้หญิงนะแล้วก็ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นต่อมลูกหมากก็ได้หรือไม่ก็ระบบน้ำในร่างกายนะคะท่อปัสสาวะไหมกระเพาะปัสสาวะอะไรนิดนึงแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะมาจาก ความทุกข์ความเครียดของเราที่มันสะสมมานานมันก็จะมีผลต่อฮอร์โมนในร่างกายแก้ที่ต้นเหตุจะดีที่สุดนะคะถ้าเกิดแก้ที่ต้นเหตุได้แล้วเนี่ยปลายเหตุก็ชิลมากเลยเนาะสุขภาพผ่านไปก็จะมีประมาณนี้นะคะภาพรวมคุณกันจ๋าไพ่ของคุณไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่มันอาจจะมีอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่คุณเอาอยู่จริงๆคุณจัดการมันได้ จิตใจของเรานี่แหละค่ะจะเป็นประธานเป็นตัวใหญ่มากๆเลยถ้าเกิด นิ่งได้เนาะแล้วก็กรองในสิ่งที่เราจะเสพเข้ามาได้เนี่ย ก็จะเป็นผลดีมากๆเลยเนาะขอจับให้เสริมนะคะมาดูซิว่าในเดือนเกิด <laughs> ในเดือนเกิดของคุณกัน2564 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตแนะนำนะคะถ้าเกิดว่าอารมณ์ของเราจิตใจของเรามันฟุ้งซ่านเหลือเกินแล้วเราก็เหมือนกับบังคับตัวเองไม่ได้แล้วก็รู้ทันบ้างไม่รู้ทันบ้างในเดือนนี้นะคะขออนุญาตแนะนำเลยเนี่ยสวดมนต์ค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหนก็ตามนะคะทุกๆศาสนาเลยเนี่ยสวดมนต์เนี่ยอย่างน้อยจิตของเรามันจะไปอยู่กับบทสวดมนต์ช่วงระยะเวลานั้นจิตของเรามันไม่ได้ดิ่งมันไม่ได้ ทุกข์มากจนเกินไป ช่วยได้จริงๆช่วยได้เนาะการสวดมนต์นะคะ นั่งสมาธิด้วยก็ได้นะ <laughs> ก็สวยงาม <laughs> สวยงามสวยงามขอพูดเรื่องดีก่อนก็ได้ขอพูดเรื่องดีก่อนแล้วกันนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะมันก็จะแปลตรงตัวว่าเด็กน้อยแต่ว่าเด็กน้อยในที่นี้นะคะจะแปลว่าการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่หรือว่าปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ๆเอาจริงๆนะไพ่ใบนี้เนี่ยมองว่ามันมีความคล้ายคลึงกันที่สุดเลย The Fool นะคะมันก็คืออารมณ์ของเด็กน้อยอะที่มีความร่าเริงมีความแจ่มใส เบิกบานไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายอาจจะเป็นเพราะไพ่กำลังจะแนะนำเราหรือเปล่าคะว่า ดึงความรู้สึกเด็กๆกลับมาไหมดึงความร่าเริงแจ่มใสที่เรามันหายไปตั้งนานแล้วเนี่ยกลับมาหรือเปล่า อย่างน้อยมันก็จะทำให้จิตใจของเรามันไม่ได้ขุ่นมัวแบบนี้อะไรก็ตามที่มันมากระแทกมันจะได้ไม่ดิ่งมากจนเกินไปลองดูนะคะไพ่เริ่มแนะนำใบที่2แล้วนะและอีกอย่างหนึ่งมันคือการได้เริ่มต้นค่ะมันมีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตบางท่าน ไม่เอาแล้วไม่ทำงานกับงานประจำแล้วไปทำงานส่วนตัวเป็นฟรีแลนซ์ใดๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าบางท่านมันก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปบางท่านที่พอจะสะดวกทำได้นะเวลานี้ทำได้เลยค่ะนี่ The Fool เข้ามาเด็กน้อยเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้ามันยังมีเงื่อนไขในเรื่องของการเงินอยู่หรือว่า เราจะต้องดูแลคนเยอะๆมันหลุดไปไม่ได้ณเวลานี้ก็อาจจะต้องทนไปอีกนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นนะคะไพ่มันอยู่แค่เดือนเดียวมันไม่ได้อยู่นานนะคะอ้าวเริ่มต้นใหม่ได้ไพ่ใบนี้ก็จะเหมือนกับไพ่ใบนี้เลยนะอันนี้แปลว่า คนหลักๆตัวหลักๆที่เป็นผู้หญิงก็มองว่าการที่ เราจะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้หรือว่าจะเป็นคนที่ขอความช่วยเหลือก็ได้เนี่ยหรือคนที่เขาสัมภาษณ์งานเราอะถ้าเป็นผู้หญิงมีโอกาสที่คุณจะได้รับความเอ็นดูมีโอกาสที่คุณจะได้รับ ความเมตตาจากเขาได้ดีมากๆผู้หญิงสวยมาก ผู้หญิงคือ <laughs> ผู้หญิงไม่ต้องสวยก็ได้นะคะท่านนั้นไม่ต้องสวยก็ได้แต่สวยในที่นี้ก็คือว่าความหมายของไพ่มันสวย ไพ่ใบนี้จะแปลว่าความคาดหวังก็ได้หรือว่าการรอคอยอะไรต่างๆก็ได้การรอคอยของคุณนะคะมองว่าพอคู่กันกับเด็กน้อยแบบนี้โอกาสที่จะ ได้ในสิ่งที่เรารอหรือว่าเป็นข่าวก็ได้เอาเด็กน้อยเนี่ยมันแปลว่าข่าวใหม่ๆหรือสิ่งที่เรารอคอย ก็ได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะข่าวถ้ารอข่าวจากผู้หญิง คุณมีโอกาสที่จะได้ข่าวจากผู้หญิง แต่ถ้าเกิดรอข่าวจากผู้ชายก็อาจจะติดขัดไปบ้างเนาะติดขัดไปบ้างนะคะ ล่าช้าอะไรไปบ้าง แต่ผู้หญิงจะมีผลที่ดีกว่า แล้วก็เป็นข่าวที่น่ารื่นรมกว่าด้วยเช่นเดียวกันเนาะอ้าวสรุปคุณกันจ๋าในเดือนนี้ไพ่ภายนอกไม่ได้เห็นถึงขั้นที่ว่าหนักหนาสากันอะไรเท่าไหร่นัก ดึงตัวเองขึ้นมาก่อนเนาะดึงตัวเองขึ้นมา สดใสร่าเริงดึงความเป็นเด็กน้อยเข้ามาบ้าง เต้นก็ได้ <laughs> เต้นแบบไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้นะคะ อย่างน้อยถ้าร่างกายเรามันขยับแล้วร่างกาย มันยืดตัวอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยฮอร์โมนดีๆมันจะหลั่งเข้ามาแทนที่ฮอร์โมนไม่ดี อะไรต่างๆมันก็จะไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่เท่าที่คุณคิดหรอกเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณการจ๋ายเอาล่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างเนาะดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ให้มากที่สุดเลยนะคะ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ